สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พามาจัดโปรเป็นไซส์ถุงเบอร์10นะคะ เป็นไซส์ถุงเบอร์10อีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้ก็พามาชมเป็นทุเรียนสายพันธุ์หมอนทองนะคะโล100 บาทนะคะ ชุดนี้100 บาทไซส์ถุงเบอร์10ไซส์80-90 เซนนะคะ เดี๋ยวให้ดูโคนต้นก่อน ต้นไม้สำคัญที่สุดที่โคนต้นนะคะ ลูกค้าปลูกต้นไม้ต้องดูโคนต้นว่าโคนต้นโตไหมโคนต้นแข็งแรงไหมนะคะ อย่าไปสนใจเรื่องใบให้เยอะนะคะ สนใจโคนต้นดีกว่านะคะ ลูกค้าจะเอาไปปลูกลงดินแล้วจะได้ต้นพันธุ์ที่มันแตกยอดแตกพุ่มได้ดีนะคะ อันนี้เราให้ดูโคนต้นเลยนะคะ ของเราไซส์ถุงเบอร์10นะคะ ถุงเบอร์10เลย ดูลักษณะโคนต้นทรงพุ่มนะคะ ชุดนี้นะคะจะเป็นแบบว่า ค้ากิ่งนะคะค้ากิ่งแต่ส่วนมากเขาจะเป็นแบบว่าพุ่มทั้งหมดเลย กระโดงบ้างนะคะ กระเทยบ้างนะคะ กิ่งข้างบ้างปนกันนะคะเนี่ยชุดนี้เราจำหน่ายต้นละ100 บาทเท่านั้นนะคะ ชุดนี้ต้นละ100 บาทเท่านั้นต้นไม้แข็งแรงมากนะคะ หมอนทอง100เลี้ยงแดดหมอนทองกระโดดร่มเหมือนกันนะคะ ชุดนี้เลี้ยงแดดจ้าตลอดเลยนะคะนี่อยู่กลางแดดจ้าตลอดเลยนะคะ ชุดนี้100 บาทเท่านั้นนะคะ1กล่อง1กล่องนะคะ ชุดนี้ใส่ได้100 ต้นนะคะ1กล่องลูกค้าสั่งซื้อลองกล่องเคอรี่นะคะ1กล่องถุงเบอร์10แบบนี้นะคะ1กล่องใส่ได้5ต้นนะคะ1กล่องใส่ได้5ต้นนะคะ1กล่องก็ใส่ได้100ต้นนะคะ ดูลักษณะใบยอดสมบูรณ์แข็งแรงมากสวยมากนะคะ นี่ดูยอดที่แตกนะคะ แตกสวยนะคะ ชุดนี้ค่ะต้นละแค่100 บาทเท่านั้นนะคะ ต้นไม้อ้วนมากนะคะอ้วนมากโคนต้นแบบ อ้วนบึกเลยนะคะนี่ดูโคนนะคะโคนต้นบึกเลย ถุงเบอร์10ดินเต็มถุงไม่ต้องกลัวว่า จะมีปัญหาระบบรากนะคะ ดินแบบเต็มบึกเลยเต็มถุงแบบนี้เลยนะคะ นี่เต็มถุงเลยดูลำนะคะลำของเขาแข็งแรงมากเลยทรงพุ่มเขาจะเป็นแบบนี้เขาจะออกแบบว่ากระโดงปนสีพิษบ้างแบบนี้นะคะเขาจะไม่เป็นทรงกลม เป็นต้นไม้ที่เราคัดกระโดงทรงกลมออกหมดแล้วนะคะ ก็จะเหลือแบบว่ากระโดงสีพิษอะไรแบบนี้ แล้วก็ปนกับกระเทยบ้างอะไรแบบนี้นะคะ นี่จะเป็นประมาณนี้นะคะ จะเป็นประมาณนี้เลย ลูกค้าที่สนใจนะคะ ชุดนี้ต้นละ100 บาทโคนต้นบึกนะคะ ดูโคนต้น โคนต้นบึกมากเลยนี่นะคะ100 บาทนะคะ ชุดนี้หมอนทอง สายพันธุ์หมอนทอง100 บาท หมอนทองเลี้ยงแดดนะคะ100 บาทคละกิ่งไซส์80-90 เซนนะคะ สนใจลงกล่องนะคะ ชุดนี้1กล่องใส่ได้5ต้นเหมากล่องไปรษณีย์1กล่องได้100ต้นนะคะ หรือลูกค้าจะสั่งซื้อแบบให้ทางร้านของเราส่งแบบรถกระบะหรือว่า6ล้อ10ล้อก็ได้นะคะ แล้วแต่ลูกค้าสะดวกแล้วอยู่ที่ลูกค้าสั่งกี่ต้นด้วยนะคะ สนใจก็สอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ หมอนทองเลี้ยงแดดนะคะต้นละ100 บาทเท่านั้นนะคะ100 บาทเท่านั้นนะคะ คุ้มค่าคุ้มราคามากพร้อมปลูกนะคะ ชุดนี้โคนต้นแบบอวบโคนต้นแบบบึกมากเลยนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าได้100 บาทจะได้ไปเท่าปลายนิ้วก้อยนะคะ ของเราลำแข็งแรงลำโตนะคะ ไม่แข็งแรงเราไม่ออกมาขายนะคะเราให้แข็งแรงก่อนร้อยลำโตก่อนเอาออกมาขายลูกค้าต้องพร้อมปลูกนะคะ หรือลูกค้าที่สนใจฝากเลี้ยงเอาไว้ เราก็รับฝากเลี้ยงเหมือนเดิมนะคะ ชุดนี้แค่100 บาทเท่านั้นนะคะ คุ้มราค่าคุ้มราคานะคะ คุ้มค่าคุ้มราคา เอาไปก็ลองปลูกได้เลย ต้นไม้แข็งแรงด้วยนะคะ ไม่ต้องมุงสแลนแล้วตอนปลูกนะคะ ลูกค้าเอาไปก็วางเฉยๆแบบนี้ถ้ายังไม่ปลูก หรือว่าถ้าต้องการปลูกก็ปลูกได้เลยนะคะ ไม่ต้องการสแลนแล้ว ชุดนี้คุ้มค่าคุ้มราคามากเลยนะคะ ต้นละ100 บาทนะคะ เดี๋ยวนี้มันเริ่มมีทุเรียนต้นใหม่มาแล้วนะคะ เดี๋ยวชุดนี้หมดก็จะเป็นชุดต้นทุเรียนใหม่ ทุเรียนใหม่มันไม่แข็งแรงนะคะ ลูกค้า ทุเรียนใหม่ปีนี้มันยังไม่แข็งแรง ลูกค้าต้องเอาที่แบบว่ามันกลางปีที่แล้วมาแบบนี้นะคะ สามารถปลูกได้เลยนะคะ แข็งแรงแล้วจ้านเดดจัดเดดแล้วนะคะ กระโดดร่มได้แล้วนะคะ ไม่ต้องไปทำร่มให้เขาแล้วนะคะ สนใจก็สอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวหมดนะคะ